สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะพามาชมราคานะคะ เช็คราคาบอนสีไทยโบราณราคาปัจจุบันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
ตัวแรกเลยนะคะ เราจะยกให้พญาไกรสอนศรีหราชนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกเพื่อนๆเลยเขาจะมาแรงที่สุดละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะยังไม่มีสวนไหนออกมาจำหน่ายเลยละค่ะ ส่วนที่สวนนะคะเราก็ยังไม่ทำการผ่านะคะ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นเขาขายกันนะคะ ต้นสักประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญบาทหน่อยนึงนะคะ เราเห็นเขาขาย 2,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ทางสวนถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยเราจะราคาไม่ถึงนั้นหรอกนะคะ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะ เราขอให้ต้นเขาแข็งแรงนิดนึง ทางสวนหรือเราก็จะมาผ่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่2กันเลยค่ะ สำหรับตัวที่2นะคะก็คือสีปราดค่ะ สีปราดเนี่ยราคาเขาก็ค่อนข้างแรงเลยนะคะ สีปราดเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ 600-700 กันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าต้นขนาดของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยต้นนี้นะคะประมาณ 1,500 บาทนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ตกใจใช่ไหมคะ แต่ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยซื้อมาเพราะว่าเราอยากสะสมค่ะ ก็ราคาเขานะคะ พวกบอนเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่ตกนะคะ เราก็จะพยายามทำให้เขาเติบโตนะคะ เผื่อในอนาคตจะมีแบ่งบ้าง แต่ตอนนี้ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งยังไม่มีแบ่งนะคะ ส่วนตัวที่3นะคะ หลายๆท่านบอกว่าเขาเรียกสอพิญญาค่ะ ถ้าเป็นสอพิญญานะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ 600-700 นะคะ 1ใบ2 1ใบอะค่ะ ถ้าเกิด2ใบเนี่ยก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทขึ้นไป ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเคย แยกหน่อออกมานะคะ ขายประมาณ 1,400 บาท แต่ว่าเขาใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งไม่มีจำหน่ายนะคะ เรามีแต่ต้นแม่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาตามเพจ Facebook ดูนะคะ อาจจะมีคนเอามาจำหน่ายบ้างค่ะ แต่เราไม่ค่อยเห็นนะคะว่ามีสอพิญญามาจำหน่ายค่ะนะคะ แต่ว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับสอพิญญาเนี่ยแดงสดเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่4กันเลยค่ะ สำหรับตัวที่4นะคะ เรายกให้พระนครค่ะ สำหรับพระนครตัวนี้นะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ เพราะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเราจะมา ปั่นราคาไม่ใช่เลยนะคะ แต่ว่าเราไปสืบราคามาให้ดูเท่านั้นเองนะคะ อย่างพระนครต้นเล็กๆนะคะ เพื่อนๆต้นละ800บาทนะคะ 1ใบเล็กๆ2ใบเล็กๆค่ะ ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ประมาณ 5-6,000 บาทเลยทีเดียว ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ เพียงแต่เอาราคามาให้ชมในอนาคตก็ไม่แน่เช่นกันค่ะ ส่วนตัวที่ 5 นะคะ เรายกให้ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาราคาสูงมากๆเลย ขนาดเบบีนะคะ ต้นละ 2,000 บาทนะคะ 1 ใบเล็กๆนะคะ ทางสวนไม่มีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่กล้าไปแตะค่ะ เพราะว่าเขาแพงนะคะ ก็ราคาต้นเบบีก็ประมาณ 2,000 3,000 ขึ้นนะคะ ใบใหญ่มานิด 6-7,000 ค่ะ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ 10,000 กว่าบาทขึ้นไปเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สำหรับตัวที่ 6 นะคะ ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะคะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ประมาณ 600-700 ถึง 2-3,000 นะคะ ถ้าเป็นกอใหญ่ๆนะคะ ขนาดเบบีนะคะ ที่เราเห็นนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ที่สวนก็มีนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายค่ะ นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เราจะไปวางที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ สำหรับตัวที่ 7 นะคะ จะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ หนุมานอมพระพรานะคะ ราคาไม่ตกเลยนะคะสำหรับหนุมานอมพระพรานะคะ หรือว่าตับรามเกียรติ์เนี่ยไม่ตกเลยนะคะ ต้นเล็กๆเบบีเนี่ยเริ่มต้นนะคะ 600-700 ขึ้นไปนะคะ ที่เราเห็นเขาขายนะคะ อาจจะมี 1 ใบ 2 ใบสวยๆนะคะ ถ้ากกนี้นะคะไม่ต้องพูดถึงค่ะ 3-4 บาท เอ้ย 3-4 หมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ ต้องรออีกระยะหนึ่งนะคะ เรามีบ้างแต่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าทางสวนเราเนี่ยเราจะไม่ได้ผ่านะคะ เราจะเป็นการแยกหน่อนะคะ เพื่อนๆจะได้มีบอนสีสวยๆนะคะ ไปชื่นชมกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ เพื่อนๆลองไปหาตามเพจ Facebook หรือว่าที่ตามร้านที่เขามีขายดูนะคะ รับรองค่ะถูกใจมากๆเลยสำหรับหนุมานอมพระพราค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 9 เนี่ยยกให้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ที่เราไปเช็คราคามานะคะสำหรับเบบีเนี่ยเราจะต้นประมาณ 500-600 ขึ้นไป ถ้าใหญ่ขึ้นมานิดก็ 700 นะคะ ตัวแม่เนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ 2-3,000 บาทขึ้นไปเลยค่ะ เป็นยังไงคะราคาที่เราบอกเนี่ยตรงตามที่เพื่อนๆไปเจอตามตลาดบอนสีกันบ้างหรือเปล่าคะ ก็ครบทั้งหมด 9 ชนิดแล้วนะคะ ก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวมาโดยตลอดนะคะ เราก็จะหาข้อมูลราคามาบอกกันนะคะ แต่ว่าทางสวนทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยไม่ได้มีทุกตัวนะคะ ที่เอามาโชว์เนี่ยอาจจะเป็นของทาง ร้านอื่นๆที่เราไปถ่ายรูปมานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งที่ Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ บ๊ายบายค่ะ